บีบหัวใจคุณแม่ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ขอทำตามฝันประกาศหาช่างภาพ ถ่ายรูปคู่ลูกชาย เก็บความทรงจำให้ลูก โซเชียลแห่ให้กำลังใจ วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวความประทับใจที่กลายเป็นไวรัลแล้วก็มีคนแชร์ในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่มีคุณแม่รายหนึ่งนะคะ เธอได้โพสต์ลงในกลุ่มท่องเที่ยวไต้หวันด้วยตนเอง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเธอได้โพสต์ข้อความนะคะว่า สวัสดีค่ะ เราเป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย เราได้สปอนเซอร์ตั๋วและ budget ให้ไปเที่ยวกับลูกชาย ตอนนี้จองตั๋วไว้วันที่ สิบถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะอยากรบกวนพี่ๆในกลุ่มช่วยหาช่างภาพ ที่พอจะตามถ่ายเด็กซนๆคนหนึ่งได้แบบไม่หงุดหงิด แม่อยากได้รูปถ่ายคู่น่ารักน่ารักกับลูกชาย เก็บไว้ให้เขาค่ะ อาจจะต้องให้ช่วยรีทัชผิวและหุ่นหน่อย เพราะตอนนี้ผอมมากๆ ผิวคล้ำมากๆค่ะ และอยากรบกวนให้แนะนำที่วิ่งเล่นสำหรับเด็กสองขวบ อยากพาไปปล่อยพลังแบบในร่มหลบฝนด้วยค่ะ ถ้าช่างภาพต้องการให้รีวิว แม่ช่วยทำคลิปให้ได้นะคะ ช่อง TikTok มี follow อยู่ หกสิบสองเค ค่ะ ซึ่งหลังจากเรื่องราวของคุณแม่ได้ถูกโพสต์ลงไปนะคะ ก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจคุณแม่อย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ พร้อมทั้งแชร์ประสบการณ์ของตนเอง ที่คล้ายกับคุณแม่รายนี้ด้วยนะคะ โดยเขาได้ระบุข้อความนะคะว่า พอผมอ่านแล้วเข้าใจในทุกๆความรู้สึกเลยนะครับเพราะผมเองก็มีเรื่องราวคล้ายๆกัน ใช่ครับผมเองก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และหมอเคยบอกว่าอาจจะอยู่ได้แค่สองเดือน หรืออย่างเก่งที่หมอช่วยได้ ถ้าคีโมก็อาจจะยืดได้ถึงหกเดือนถึงหนึ่งปี ตั้งแต่ครั้งแรกที่ตรวจเจอเลยครับ ตอนนั้นผมก็มีลูกเล็กครับ แค่สี่ขวบเอง แต่ตอนนี้ผมเองไม่ได้เจอหน้าลูกสาว และไม่ได้คุยกันเลย เพราะได้แยกทางกับคุณแม่ของน้อง ตั้งแต่ตอนที่ผมกำลังรักษามะเร็งมาเรื่อยๆครับ ผมอยากจะบอกว่าให้กำลังใจมากๆนะครับ เพราะผมอ่านแล้วเข้าใจความรู้สึกที่ห่วงลูก และอยากจะเก็บบันทึกเรื่องราวดีๆไว้ให้ลูกมากๆ ตราบเท่าที่เรายังทำได้ครับ เราต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ ผมเองก็สู้มาโดยตลอด ด้วยตนเองแบบธรรมชาติบำบัด และดูแลตัวเองทุกทาง เพราะไม่มียามุ่งเป้า หมดยาคีโมทุกสูตรแล้วครับ จนตอนนี้สู้มาได้ห้าปีแล้วครับและยังคงสู้ต่อแน่นอน และผมก็เพิ่งไปไต้หวันมาเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เอง ขอให้เที่ยวกับลูกให้สนุกและมีความสุขมากๆนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ